เรามาดูผลที่ ได้จากการเผา ไม้สดกันนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เรามาดูกันเลย ด้านในนะครับ เป็นถ่านสวยงามนะครับผม นี่คือไม้สดนะครับ คือไม้สดนะครับ ท่อนใหญ่ๆนะครับ ท่อนใหญ่ๆ ใหญ่ๆก็เป็นไม้เป็นถ่านหมดเลยนะครับ เป็นถ่านหมดเลยนะครับ ถ่านสวยเลยนะครับ ด้านใน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้เผาไม้สดได้นะครับผมรับประกันลองแล้วนะครับ เตาใบนี้เผาไม้สดได้ มีวิธีนะครับ มีวิธีและเคล็ดลับนะครับ ใครอยากได้ทักแชทมาเลยนะครับ หรือว่ากดติดตามให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมจะบอกสูตร นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าผมจะเผาไม้อะไรให้ดู